มีเสียงไหม มีเนาะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง
พี่ขอคำถามอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
ให้พี่พี่ถามอีกรอบ
ค่ะเรื่องเรื่องพลังงานนะคะที่ว่าทำไมคนเราไม่สามารถเข้าถึงพลังงานเหล่านั้นได้นะคะนี่ที่ที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนนะคะ
เพราะว่าจิต จิตจิตจิตถ้าพูดถึงเรื่องจิตใจคนเนาะถ้าพูดถึงเรื่องจิตเนี่ยมันทำงานหนักมาก นะ เพราะมันเป็นหลงอารมณ์หลงความคิดปรุงแต่งหลง อ่าเลือกหรือว่าหลงกิเลสนั่นแหละมันไม่เคยได้พักมันคิดอยู่ตลอดมันทำงาน มันร่างกายเราเนี่ยแหละ ไม่ได้พักเลยทำงานเนี่ยจิตนี่ทำงานหนักมาก นะเต็มไปด้วยความอยากด้วยตัณหา นะ มันไม่ได้พัก การการภาวนาเนี่ย นะคือการเข้าไปถึงให้จิตได้หยุดเห็นไหมหยุดคิด หยุดคิดหยุดพักนะ เหมือนเรานอนเนี่ยเราจะสดชื่นไหมล่ะ เห็นไหม ถ้าจิตเราเข้าไปสู่ตัวนี้ได้ไปได้พักเนี่ยจะเกิดพลังงานของมัน มันได้พัก นั่นแหละ มันถึงเข้าถึง อ่าพลังงานคือพลังจิต
มันเกิดจากสมถะบ่คะ ตัวนี้เป็นสมถะหรือเป็นวิปัสสนา
อืมที่จริง ถ้าจะพูดถึงเรื่อง ว่างจากความคิดเนี่ยนะ หลวงตาเคยพูดหลายครั้งอยู่เนาะสองสามครั้งอยู่ ความคิดเนี่ยที่จริงมันว่าง ว่างอยู่ว่างหนึ่งด้วยสามประการ หนึ่งว่างโดยธรรมชาติ สองว่างโดยสมาธิหรือสมถะ หรือฌานว่างโดยฌาน สามว่างโดยวิปัสสนา ว่างโดยธรรมชาติเนี่ย มันจะว่างอยู่ ถ้ามันไม่ว่างเนี่ยมันบ้าแล้วเป็นบ้าโรคประสาท ตายแน่นอนถ้ามันไม่ว่างโดยธรรมชาติ มันมีช่วงเวลาของมันว่าง แต่เราไม่ได้สังเกต เราไม่รู้ นะ แม้แต่ตอนนอนหลับเราก็พักผ่อนก็ว่างอยู่เลยไหม นะ นี่คือว่างโดยธรรมชาติอย่าว่างจากความคิดนะ ว่างโดยสมาธิหรือฌานเวลาเข้าฌานก็จะไม่มีความคิดหยุด นี่มีกำลัง
แล้วพวกฤาษีเขามีกระแสจั่งซี้บ่คะ
อืมอันนั้นมันมัน อ่ามันมันมีพลังงานมากเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่ขาดปัญญา มีมีถ้าไม่มีแล้วมันจะไปสู่ อย่างนั้นได้ไหม เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องฌานโลกีกันนะพวกฤาษี นะ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ลืมนะ ว่างจากวิปัสสนานี่คือว่างด้วยสติปัญญา เนี่ยว่างจากความคิด แต่พวกเราเนี่ย นะพวก ชาวพุทธเราเนี่ยนักภาวนาทั้งหลาย จะไม่ค่อยรู้จักจะไม่ค่อยดูมัน ส่วนมากจะไปเอาแต่ความสงบ เอาแต่ความว่างแบบสงบ บางคนในว่างแป๊บนึงเนี่ยอย่างนั่งเข้าไปไปเพ่ง ได้อารมณ์เดียวมันก็จะว่าง สว่างขึ้นโล่งขึ้นว่างขึ้นสบาย แล้วก็จะเกิดนิมิตต่างๆไปเห็น อ่ะบางคนก็จะเห็นผีสางเทวดาพญานาคแล้วแต่ จิตตัวนี้จะสร้างขึ้นเป็นนิมิตขึ้น เห็นจริงนะ อาจจะสิ่งที่เห็นมันไม่จริงคำว่านิมิต คือนิมิตเนี่ยคือจิตนี้จะสร้างขึ้น นี่คือว่าง นี่คือเขาเรียก อันนี้ยังยังถือว่า ภวังค์ แปลว่าเข้าไปสู่ภพของจิต ว่างแบบ แต่ว่างโดยวิปัสสนานี่คือ อาศัยสติ รู้ รู้รู้ทัน รู้ทัน รู้ทัน รู้ว่ามันคิดอย่างไรก็ว่าง อืม ส่วนมากจะไม่ไม่ไม่รู้ทันมันมันก็จะคิด ก็จะคิดว่า เอาเหตุเอาผลความคิดวินิจฉัยธรรมเนี่ยคือวิปัสสนาจะคิดไป โดยไม่มันมันโดยไม่รู้ว่านั่นคือสังขารหรือขันธ์ ทำงานแห่งจิต จิตก็เลยไม่ค่อยมีพลังงาน มันทำงานหนักขึ้น เห็นไหมคิดปรุงแต่งเอาสัญญาเอาข้อธรรมมาคิดว่าทำข้อนี้หมายความว่ายังไงมาตีความหมายเอาความหมายเอาเหตุผลของตัวเองอะ ไปตีความหมายไปเดาพูดเหมือนไปคาดคะเนคำนวณว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่จะถือว่าเป็นวิปัสสนาหรือพิจารณา นะ มันก็ความคิดอยู่ดีนั่นเอง คิดมากๆบางทีนี่นอนไม่หลับเรื่อง ยิ่งยิ่ง ยิ่งเข้าสู่ความ ทำสมถะใหม่ๆ หรือเขาเรียกปฐมฌานปฐมไปว่า ปฐมเป็นว่าเบื้องต้นปฐมเนี่ย ปฐมฌานเนี่ยแปลว่าเบื้องต้นของความสงบคนไม่เคยสงบ สงบใหม่ๆหรือทางพระป่าพระกรรมฐานจะเรียกว่าปลากระดีได้น้ำ ฮะรู้ใหม่ๆจะตื่นเต้นอยากพูดอยากอะไรอย่างเงี้ย ฮะ โอ้อยากพูดพูดให้คนฟังเงี้ยหรือพระพุทธเจ้าเรียกว่ากุศลสังกัปปะ คิดดีอยากให้คนอื่นรู้ตามอยากไปพูดให้คนอื่นรู้ตามอะไรแบบนี้ ก็คิดว่าตัวนี้คือตัวปัญญา นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คิดแล้วเห็นคนก็จะเรียกอยากไปพูดเรื่องธรรมะแล้วทีเนี้ย นะ จะรู้มันก็จะผุดขึ้นมาโอ้โหสิ่งที่ไม่เคยรู้ก็เห็นก็อยากไปพูด นะ เอาแล้วนะ อยากไปโปรด พ่อแม่พี่น้องแล้วทีนี้อยากให้บ้านดีเมืองดีอยากให้คนรู้ศีลธรรมไปแล้วออกข้างนอกปรุงไปแล้ว นะ ปรุงไปมากๆทีนี้พอเขาไม่ฟังแล้วทีนี้ เอาแล้วทีนี้ อกุศลจะเข้าแทรก อ่าอ่านะครับถึงเรียกวิปัสสนูก็ได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็โอ้โหร้ายกาจมาก ส่วนมากนักภาวนาจะติดตัวนี้จะเป็นตัวนี้ผ่าน เข้าปฐมฌานระวังให้ดี คือตัวรู้นี่ ตัวรู้ธรรมะที่ผุดขึ้นผุดขึ้นเนี่ยโอ้โห เขาเรียกกุศลสังกัปปะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ พวกนักภาวนาระวัง เหมือนบางทีเนี่ยเข้าไปใหม่ๆเนี่ยมันจะมีของพิเศษมาล่อนะ เขาเรียกสิบขุนพลกองทัพมาร เคยเคยได้ยินไหม สิบขุนพลกองทัพมาร
หนูเคยเป็นหลวงตา
ของวิเศษ นะ
ค่ะหนูเคยเป็น
เอออ่าของวิเศษ อ่ารู้หวยมั่งรู้อะไรนี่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 กูเนี่ยตัวเด่นเลยเมื่อก่อน นะแล้วก็อยากบอกคนนะอดไม่ได้ นะ โอ้ยทุรนทุรายนะอยากบอกเขา นะแล้วก็ออกจริงด้วยนะใหม่ๆ ฮะ พอนานเข้านานเข้าแล้วชักหลอกแล้วทีนี้ จริงมั่งไม่จริงมั่งเพี้ยนไปเลย นะแต่คนก็ชอบแล้วก็เสื่อม เนี่ยเขาหลอกไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ เนี่ยเข้าสู่ปฐมฌานระวัง นะ ทุกคนต้องผ่านตรงนี้ นะ ต้องมีปัญญาสติปัญญาเข้าไป ต้องมีขันติ บางองค์นี่ไปพูดคนเดียวก็มีไม่มีคนพูดด้วยในป่า อยากพูด มันจะมีบางคำว่า เห็นโยมไปมาสับหน่อไม้ในป่าอย่าเพิ่งไปมาฟังธรรมก่อน <laughs> วิ่งตามมา อยากเทศ นะ โอ้ยร้ายกาจมากเรื่องจิต นะ ความคิดนี่จะผุดขึ้นไวมาก ไวปันไม่รู้เอาความรู้มาจากไหนรู้ไปหมด บางคนนี่จะโอ้โหเอาปากกากับหนังสือมาจดไว้เพราะธรรมมันผุดขึ้นว่างั้นโอ้ไม่เคยรู้เคยเห็นธรรมข้อนี้อย่างเงี้ยอัศจรรย์ก็จดไว้แล้วกลัวลืม จดไปจดมาโอ้โหเป็น <laughs> เต็มเลยจริงนะ
นั่นมันใช่ธรรมจริงๆหรือเปล่าคะ
ที่ <coughs> ไม่ใช่ จดไว้เยอะมาก มีแต่คำที่โอ้โหไม่รู้มาจากไหนบอกพูดอย่างเงี้ย รู้แล้วจะเกิดทิฏฐิมานะไม่ฟังใครเพราะตัวเองรู้ นะไม่ลงใครแล้วทีเนี้ย นะ ยิ่งไปรู้ไปเห็นประกอบภาพขึ้นมาอีกเรื่อยโอ้โหยิ่งบวกกับสัญญาเก่าที่ตัวเองเคยเรียนมาตั้งแต่เป็นทางโลกผสมประสานกันเข้าไปนี่โอ้โห อ่ะเป็นปุ๋ยอย่างดีใส่กิเลส <laughs> งอกงามมากเลย จริงไหมเก๋ <laughs> ทุกคนจะผ่านไอ้ลีนก็เหมือนกัน ความกลัวนี่ก็อีกอย่าง นี่ก็ขุนพล ความกลัวเนี่ย กลัวผีกลัว โอ้สารพัดที่จะ ผ่าน กรรมฐานต้องผ่านพวกนี้ เพราะมันเป็นเรื่องของจิต จิต นะคืออะไรล่ะทีนี้ เนี่ย การภาวนาเนี่ย คือเป็นการไปอบรมจิตใช่ไหม พัฒนาจิต แต่ถ้าไม่รู้หลักจักจิตเนี่ยจะไปพัฒนาอะไรอ่ะ ฮะ จะภาวนาอบรมมันได้ยังไงอ่ะ ถ้าไม่รู้จักจิต บางคนก็พูดแล้วเกิน จิตมันบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> นี่นี่สำคัญ นะ จิตมันบอก แต่ที่จะมาอบรมมันกลับมามาบอก <laughs> มาสั่ง นะ อย่าลืมนะ ตัวนี้ก็สำคัญ
แล้วทำแล้วสิ่งที่มันผุดขึ้นมาคะจากจากข้างในอันนั้นมันเป็นอะไรอะคะ
เป็นสัญญา
บางทีมันก็เป็นคำเป็นประโยคคำ
โอ้โหไม่ต้องห่วงนะ เก่งมาก <laughs> บางทีมันบอกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นจริงด้วยนะ อ่ะ
กูคือเก่ง
โอ้โห
กูคือหัว
อ่า เป็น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 หลวงตานี่ก็เป็นมาแล้ว อ่ะ ทีนี้ถ้าไปยึดเอามันนะทีนี้เป็นเสียงด้วยนะ เป็นเสียงเป็นภาพขึ้นเลยนะ นะเป็นจริงด้วยนะ เนี่ย นี่คือนี่คือเรื่องของจิตทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องจิตอีกเรื่องจิต ต้องเข้าใจเรื่องว่าจิตก่อน จิตคืออะไรล่ะที่แท้จริง อ่ะ โอเคไอ้ไม่เลี้ยง จิตคืออะไร ฮะ
ที่เป็นลูกพ่อเยสา
เป็นสติ หรือว่าเป็นผู้รู้
ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราต้องรู้จักคำว่าจิตก่อนสมมุติขึ้นมาก่อน จิตเนี่ย ธรรมะเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรล่ะเรื่องขันธ์ห้าใช่ไหมถ้าเอาจากพระพุทธเจ้าพูดเรื่องกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยย่อจากขันธ์ห้าเหลือแต่รูปกับนาม ฮะ รูปนี่ก็คือเนี่ยธาตุสี่จริงไหม อีกสี่ขันธ์เนี่ยที่เรียกว่านามเนี่ย นะ อันนี้ เป็นอาการนะ คำว่านามเนี่ยไม่ใช่วัตถุ จริงไหม อ่าถ้าวัตถุก็คือธาตุสี่เนี่ยรูป จริงไหมรูปเนี่ยถ้าไม่มีนามเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าถ้าถ้าไม่มีไอ้สี่ตัวเนี่ย ไอ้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 ที่เรียกว่านาม ไอ้ตัวนามเนี่ยแหละที่สั่ง เป็นความรู้สึกนึกคิด เห็นไหม เนี่ยที่เรียกว่าจิตก็ได้เห็นไหมกายกับใจก็ได้ ฮะ ทีเนี้ย แล้วจิตมาจากไหนอีกล่ะทีเนี้ยไอ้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 สตินี่มาจากไหนอีกอ่ะ ในเมื่อมีแต่รูปกับนาม ฮะ ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าสับสนนะ แต่เมื่อ ละเนี่ยประกอบประกอบด้วยเนี่ยร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยรูปกับนามจริงไหม แล้วแล้วไอ้จิตเนี่ย ก็คือนาม แล้วแล้วตัวสติมาจากไหนล่ะ
สติก็มาจากจิต
อ้าวนี่เมื่อจิตก็นั่นคือนามเนี่ย สติ มาจากไหนอ่ะ ฮะ ที่จริงเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน ตอนแรก เราก็เลย แยกออกจากจิต อะ ที่เรียกว่าสติ มันอยู่ในลมซะก่อน เห็นไหมเราก็จะเห็นความรู้สึกนึกคิดสัญญาอารมณ์ต่างๆมันเกิดยังไงเรื่องขันธ์ห้า เรื่องเรื่องของจิตเนี่ยเรื่องของนาม
อะไรอะไรที่มันเป็นอันเดียวกันที่หลวงตาบอกเมื่อกี้นี้
ก็คือตัวสตินี่มาจากไหนเราก็สร้างขึ้นมา
เป็นธรรมชาติตัวนั้น
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าที่พระพุทธเจ้าพูดถึงว่าปกติมันมีแค่รูปกับนาม และและไอ้ตัวรู้มาจากไหนตัวสติ ก็คือ สตินี่ก็คือจิตตัวหนึ่ง ที่เราสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาก่อน สร้างขึ้นมาก่อนเพื่อสร้างผู้รู้ นะ สร้างผู้รู้ขึ้นมา มามาแยกอยู่กับลม หรืออยู่กับพุทโธหรืออยู่กับอะไรก็ได้ที่เรียกว่าสติ แล้วเราก็จะมาเห็น อาการพวกนี้ก่อน ใหม่ๆนะ หรือจิตในจิตเห็นไหมจิตทำไมมีสองแล้วทีเนี้ย จิตเห็นจิตเห็นไหม อ้าวอ้าวอ้าวทำไมมีสองละจิตเห็นจิตสติปัฏฐานสี่กับจิตในจิตอ้าว กายในกายทำไมมีสองละทีเนี้ย คือเราแยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยหมายถึงไม่ใช่ไปคิดแยกนะ คือมาฝึกสติจะแยกออกจากกันก่อน ไอ้ตัวนี้จะเป็นจิตตสังขารตอนแรกเห็นไหม จิตตสังขารคือความรู้สึกนึกคิด ปรุงแต่งทั้งหลายเขาเรียกจิตตสังขาร หรือความคิดปรุงแต่ง แต่ตัวสติเนี่ยก็คือ แยกออกมาอีกตัวหนึ่ง
สตินี่คือตัวที่มีอยู่แล้ว
มีอยู่ นะ มีอยู่แล้ว นะแต่ตอนนี้มันเป็นอันเดียวกันอยู่
แรกๆก็คือมันเป็นอันเดียวกันพอเราทำขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะแยกออกมาจากจิตอีกที
ใช่แยกออกจาก
เป็นสติ
ธาตุขันธ์แยกธาตุแยกขันธ์ใช่ไหม
แยกเป็นลำดับ
อ่าไม่ใช่ไปคิดแยกนะนะ ทีนี้แยกออกมามันก็เลยกลายเป็น จิตอีกตัวหนึ่งคือตัวสติเนี่ย อ่ะ จะไม่เห็นจิตอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม
งั้นงั้นงั้นที่บอกว่าจิตอีกตัวที่แยกออกมาก็คือเหมือนตอนแรกเป็นกายกับกายเป็นจิตอันนี้อันนึงแล้วก็แยกมาจากจิตอันนี้ก็คือเป็นตัวสติ
อ่า อ่า ใช่ ตอนแรกเรายึดเขาเอาตัวนี้เป็น เป็นอันเดียวกันใช่ไหม ที่จริงมันไม่ใช่ เห็นไหม ไอ้ตัวนี้เป็นขันธ์ ตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าขันธ์นี่เป็นเรา เห็นไหมอ่าเราแยกไม่ออกมันเป็นมันเป็นเรา แยกออกมาอยู่เนี่ยมันจะเป็นต่างหากแล้ว สติ ก็จะเห็นความคิดผุดขึ้นตัวสัญญา นะ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆก็จะเกิดขึ้นจากสัญญา ผุดขึ้นจากการกระทบผัสสะต่างๆ นะ นั่นแหละ เราก็จะเห็นว่านี่คือจิตคือสังขารตัวนึง ไม่ใช่จิตแล้วทีเนี้ยเห็นไหมตัวสติก็คือจิต แยกออกมาเขาเรียกว่าสังขารขันธ์ เห็นไหม เพราะว่าไอ้ตัวสังขารขันธ์เนี่ยคือความคิดปรุงแต่ง นะ อ่ามันจะอาศัยตัวสัญญา นะ นะ ไอ้ตัวสัญญาเนี่ยมันก็จะอาศัยเวทนา ก่อน คือเวทนาที่เกิดจากการกระทบก่อน จากผัสสะต่างๆก่อน เห็นไหมเหมือนเหมือนอารมณ์ที่มากระทบปุ๊บสมมุติว่าเรา เราปวดหัว ฮะ เราปวดหัว ไอ้ตัวสัญญาก็จะ โอ้ปวดหัว รู้ว่าหัวปวดหัวที่ เกิดเวทนาที่หัวมันจะเรียกว่าปวดหัวนี่ตัวความจำเลยไหมตัวสัญญา และไอ้ตัวสังขารปรุงแต่งก็จะคิดว่ามันปวดเพราะเหตุอะไรอะไรมันก็จะไล่ไปไปก็จะไม่จบ เห็นไหม เหมือนกับเราไปหลงรักใครสักคนเงี้ยนะ ก็จะจำได้ว่านี่คือคือคนรักมัน ไอ้ตัวสัญญาก็จะจำได้แล้วก็จะปรุงไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือการทำงานของมันรวดเร็วมาก เป็นธรรมชาติมาก รวดเร็วเหมือนพยับแดด นะ คือขันธ์ห้า ทีนี้ ถ้าสติเราไม่มีกำลังมันเราก็จะเป็นอันเดียวกัน ว่าอ่าเราก็จะทุกข์นะหรือฮะเห็นไหม
เราเป็น
เราเป็นนั่น
เรารู้สึก
อ่าเรารักคนนี้เราห่วงคนนี้เราคนนี้น่าเกลียดน่ากลัว สัญญาตัวนี้มันจะบอกว่าน่ารักไม่น่ารักนะผู้หญิงผู้ชายเป็นอะไรเป็นนู่นเป็นนี่ไปหมด เห็นไหม นี่คือ จิตตัวหนึ่งคือความรู้สึกนึกคิด นะ พอ พอเราแยกออกมามากๆมากๆตัวนี้ก็จะถ้าเรามาอยู่ในลมหรืออยู่ในพุทโธตัวนี้ก็จะดับ เกิดดับเกิดดับเนี่ยพูดถึงมีกำลังแล้วนะมีฐานตั้งมั่นแล้วเนี่ย นะ ความคิดตัวนี้จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับถ้ามีกำลังมากๆเนี่ยตัวนี้จะควบคุม ไม่ให้เกิดเลยก็ได้ตั้งมั่น เห็นไหม
คืออยู่เหนือมันมองเห็น
อยู่อยู่อ่ะใช่ใช่นะ มีกำลังแล้วทีเนี้ย ตัวสติ นะ ทีเนี้ย ถ้าดูไปมากๆไอ้ตัวสตินี่ก็จะกลายเป็นไม่ใช่เราเหมือนกัน เห็นไหม นี่นี่แหละจะเข้าสู่ความเป็นอนัตตา อ่ะพอเอาไปเอามาเนี่ยถ้าพอไปถึงที่สุด เราก็จะเห็นแม้แต่ตัวนี้ก็เป็นสมมุติทั้งหมด เห็นไหมพอเราเข้าไปถึงตัวนี้แล้วเห็นไหมจิตก็สมมุติขึ้นมา อ่าเห็นไหม <laughs>
นั่นคือการดับอุปทาน ดับตัวตน
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละคือจุดมุ่งหมาย นะจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาเข้าไปจน จนมันมันไปตัด อุปาทานความเป็นตัวเป็นตนความไปปรุงไปแต่ง นั่นแหละเขาเรียกว่า อ่าสิ้นภพหรือสิ้น ภพชาตินะหรือเป็นพระอรหันต์หรือเป็นนิพพานแล้วก็จะจะพูดกัน อ่าแล้วจะจะตั้งชื่อ อ่าบรรลุธรรมก็ได้หรืออะไรก็ได้เป็นภาษาพูด นะแต่เข้าไปถึงตัวนั้นแล้วไม่มีภาษา เหนือสมมุติคือไม่มีสมมุติ นี่คือจุดมุ่งหมายของศาสนาพุทธ นะ ที่เราทุกข์อยู่ตัวนี้เพราะว่า เราเป็นจริงเป็นจังนึกว่าเรา นะเห็นไหม
มีตัวกูมีเรามี
ใช่เราแยกไม่เป็นเราไม่เห็นชัดเจนเราเกิด เราก็เกิดมาก็คิดเป็นแล้วเห็นไหมก็นึกว่าเราคิดเรามีพ่อมีแม่มีโน่นมีนี่สัญญาใหม่ก็เพิ่มขึ้นนะอ่าอ่าสมมุติว่านี่ก็เป็นของกูละอย่างเงี้ย <laughs> เข้ามาให้อ่ะอ่า เหมือนแม่เราก็ซื้อตุ๊กตาซื้อนั่นซื้อนี่ให้ก็เป็นของกูก็หวงแล้วทีนี้ <laughs> เริ่มยึดเอาอ่ะ
ก็มีทุกข์
มากเข้ามากเข้าอ่ะอ่าอุปาทานตัวนี้ก็จะเจริญเติบโตขึ้นใช่ไหมนะ เห็นไหม นี่คือ อ่าการภาวนา เพื่อจะเข้าไปเห็นของจริงว่ามันไม่ใช่เรา มันก็แค่ มายา
กระแสที่หลวงตาเกิดมาตั้งแต่ที่แรกมันเกิดขึ้นช่วงนี้ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติตัวหนึ่งทีนี้ถ้าถ้าเราแยกออกมาตัวนี้มันจะมีพลังงานเกิดขึ้นนี่คือความอัศจรรย์อีกตัวหนึ่งของธรรมชาติ ที่หรือเรียกว่าพลังจิตนี่ก็แล้วแต่จะเรียก นะ จะเป็นพลังงานตัวหนึ่ง พลังงานตัวนี้ นะ พลังจิตตัวนี้ไม่ใช่มาพูดแต่ปาก คนที่เป็นก็จะรู้สึกว่าในกายเนี่ยมีพลังงาน นะ อ่ามีพลังงานถ้าเป็นใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึก อ่า เหมือนมีอะไรอยู่ในตัว อยู่ในร่างกายมีอะไรมาแอบแฝงแล้วมีตัว อ่าดิ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะฮะ ฮะฮะแล้วตัวนี้ถ้าอ่าเจริญไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นก็จะเกิดกระแสพลังงานไป ตามร่างกายตามมือตามนะบางทีไปจับ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่จะทำงานไม่ได้เลยจะเสีย นะ
เหมือนความรู้สึกเหมือนโดนไฟดูด
ใช่ อ่าบางทีเนี่ยไปจับโทรศัพท์นี่โทรศัพท์จะจะจะ error อะไรอย่างเงี้ยทำอะไร นะ พลังงานตัวนี้คือเรายังไม่รู้มันก็จะ กระจายออกมานะบางทีไปจับ อ่า อ่าจับอะไรก็จะมีกระแสเปี้ยเปี้ยอย่างเงี้ยไปจับผ้าห่มแม้แต่ผ้าห่มมาคลุมก็จะถ้าอยู่มืดๆเนี่ยจะเป็นแสงเหมือนเหมือนเขา เหมือนเขาเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยปั๊บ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 ขึ้นเนี่ย คนเป็นก็จะรู้ว่า เป็นใหม่ๆก็จะตกใจว่า อะไรว่าไฟดูดไฟช็อตหรือเปล่าเนี่ย นี่คือพลังงานของธรรมชาติ
แต่มันบอกมาซอดผู้อื่นเดี๋ยวค่ะมันคือบ่ซอดให้เจ้าของ
นะ มันก็ช็อตแต่มึงคนเดียว คนอื่นเขาไม่ช็อตหรอกยา
มันคือเขามาถึงหนูได้เจ้าค่ะ
ก็มึงก็มีพลังงานดูดเหมือนกัน ช็อตเหมือนกัน เขาเรียกมีกระแสเหมือนกัน ถ้ามึงไม่มีกระแสแล้วมึงจะปวดหัวจะเป็นจะตายเลยมึงจำได้เมื่อสองสามวันก่อนที่มึงจะมาที่นี่
เจ้าค่ะ
มึงว่ามึงจะตายในคืนนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
เจ้าค่ะ
เนี่ย กูบอกมึงว่ามึงไม่ตายหรอกมึงมาเถอะ ทำไมกูบอกกูรับรองขนาดนั้นอ่ะ ไม่ใช่กูไม่เคยเห็นหน้ามึงอ่ะ เพราะกูเคยเป็นมาก่อนโรคแบบมึงนี่ นะ อย่าบอกให้